สวัสดีครับ กับผมคนเดิมช่างภาพอัลเบิร์ต wesker คนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่งาน คอสเพลย์ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ อ่าอย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับว่าเมื่อวานผมไม่ได้ไปเพราะอะไรนะฮะ <laughs> ครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะฮะว่าผม จนเทแล้วก็อยู่พวกรักษาหัวใจพันหนึ่งก่อน เพราะว่า มันเป็นครั้งที่สามแล้วที่โดน ก็อย่างที่บอกฮะ อย่างนี้ก็เดินชีวิตต่อไป ก็ไม่มีอะไรจะต้องมาเป็นพันธะหรือห้อยคออีกแล้ว เราก็ทั้งสองก็จากกันด้วยดีทางใครทางมันแบบ นะเขาก็ไปก่อนทางของเขาเราก็ไปทางของเรา ก็ยังไงก็ขอขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจผมหรือคอมเมนต์ที่บอกว่าจะซ้ำเติมก็ได้นะไม่ว่ากันเพราะยังไงก็ ช่วง ช่วงนั้นก็มีแต่ความทรงจำดีๆไม่ค่อยจะ เอ่อทะเลาะเบาะแว้งกันเท่าไหร่ก็ เป็นการเลือกของเขาเองนะฮะมันก็ ต้องตัดต้องเคารพความตัดสินใจของเขาแล้วยังไงก็ งานต่อไปเราเจอกันที่ Japan Expo ที่สยามพารากอนนะครับโอเคนะครับยังไงก็ขอขอบคุณ จากใจจริงยังไงเดี๋ยวเจอกันงานหน้าต่อนะครับเดี๋ยว งานนี้เป็นยังไงผมจะ มาบรรยายอีกทีก็แล้วกันขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ